เตรียมตัวนะคุณคามเลิฟ
บอกเลย
ใช่เหรอคลิปนี้เหรอ
เตรียมตัวเลยนะคุณคามเลิฟ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ดิกูดูหูหลายรอบมากอะวนๆไปเรื่อยๆไม่ฮาแต่ถูกใจกูก็พอ
มันหาหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
ไหนโชว์หน่อยปะ <laughs>
แน่นี่กูดูหลายรอบเลยด้วย
พ่อมึงเป็นบีเบอร์ไอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ย
สัส
ไอ้เหี้ยทรมานแมวไอ้สัส
แม่แม่แม่
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ทรมาน
แมวมันก็ชอบ
มันไม่พอใจนะน่ะไอ้เหี้ยแมวสุภลักษณ์นะน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จอนนี่ไอสัตว์มึงจะแบ่งกันโปรโมททำไมวะ
ปิดท้ายด้วยคลิปนี้ไปดีกว่าไป
อันนั้นกันนั่นกันนั่นมันเนอะนะแม่แม่แม่
<laughs>
Work out fail ไปคลิปสุดท้ายของเราอันนี้ไปจริงด้วย
ใครคือ work out fail
อันนี้กูไปจริงเลยจบคลิปนี้กูออกจริง
ไปไหน
ไอ้เหี้ยหักนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่หักหรอก
ไม่หักก็มันจะ fail ได้ไงนั่นไงมาโอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเหี้ยตายตายไอ้เหี้ยมันตาย
ไอ้ตาย
ไอเอ็ดนี่หว่าเมื่อกี้นี่
ไอ้เหี้ยมา
ก็เอ็ดอะดิก็เอ็ดอะดิ
เอ็ด
ไอ้มาคลิปแรกก็หักเลย เฮ้ย advance ว่ะอืม
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยตาบอดนะมั้งไหนตา
เขาอยากจะเพิ่มแรงหน่วงไง
โอ้โธ่
อันนี้เหมือนเคยดูอันนี้เคยดู
เจ็บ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 
อืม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 
ไม่ชอบเลยไม่ชอบอุ้ย
อืมอืม
เนี่ยโอ้โหอย่าเล่นได้ไหม
เหี้ยโคตรแข็งแรงเลยดูดิโคตรแข็งแรงเห็นป่ะ
อุ้ยอุ้ย
อย่ากิน
เข้าหน้าเข้าหน้า
เฮ้ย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 
ตากินตา
เข้าหน้า
ไอ้เหี้ยตา
กินตา
เฮ้ย
ตายสตา
กินตาตาตา
จ้าไอ้เหี้ยยา
ไอ้เหี้ยตาตา
เอ้ยจ้า
อา
เฮ้ยนี่นี่แนวน่ารักแนวน่ารัก
ไอ้เหี้ยตา
คอหักคอหักคอหัก เรียบร้อย
โอ้ยข่าวเสียไอ้สัส เอ้ยอย่าอุ้ยเกะขี้แตก
เฮ้ย
ขี้แตกเหี้ยขี้แตกไอ้สัส
อ้า
เฮ้ยเป็นลมเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
มันไม่ได้เป็นลมไอ้เหี้ยมันหนัก
ก็มันเป็นลมไงมัน
มันคือไม่ได้ มันคือไม่ได้
แรงมันหมด
นี่มีคนมา save เอ้า
เอ้าเหี้ยคน save ทำทับเขา
อย่ากดลงไปอย่ากดลงไป
เอา ไอ้เหี้ยเอา
โอ้แหกแหก
ไอ้เหี้ยคน save ฆ่าคน
ไอ้เหี้ยลุงยาลุงลุงยาอย่าโอ้โห
เฮ้ยลุงลุง โอ้
นี่ไงล่ะ
นี่โดนสวนคืนเลย
เอาเอาเอา
ย
เลยนับสิบเลย
น็อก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 
นับสิบเลย
เอาเครื่องเครื่องเครื่อง โอ้ชิต
อะ
เกือบตายแล้วมึงไอ้สัส
เนี่ยเนียเดทของจริง
อืม
วะโธ
ทำไมพวกนี้ชอบเล่นอะไรให้คอมันหัก
กูถามว่าทำไมพวกนี้ต้องขำก่อนวะเพื่อนอาจจะตายได้แต่ว่า
นี่อันนี้ปลอดภัยอยู่เอาค่อยๆลูกอืม
ไม่ไม่เอาละไม่เอาละ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โน
โอ้โธ
อ๋อ
เหี้ยเอ้ย
โอ้ ถอยไม่รู้ระยะเลยเอาอีกแล้ว clean and jerk
อย่า อย่าขี้แตกขี้แตก
เนี่ยทำไมชอบเล่นท่านี้กันจังเลยวะ
เออ เทก่อนไงเขาต้องเทออกไงมันหนักเห็นป่ะมันเป็นพิธี
เออมันต้องเบาๆดิวะ clean and jerk อ่ะ
โอ้โห
นี่ไอ้ clean and jerk
ไม่ชอบเลยเอ้ย
เนี่ยอันนี้หัก
เอาอีกแล้ว clean and jerk อีกแล้ว
นี่อันนี้รอดอันนี้รอดอันนี้รอด
อึ๊บ อ้า เจ็บอ่ะฮะ
ฮะ
ลุงทำอะไรลุงมัน
<laughs>
ไม่
ไม่
Clean and Jerk ไง
อันตรายอันนี้ไม่อันตรายอันนี้ไม่
เล่นอย่างนั้น
อันตรายเท่าไร
Clean and Jerk ไง
อะไรแก มึงก็ไม่ใส่ตัวล็อกเพลทไง
เออทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่ล็อกอะ
มันเอาไว้ไงเวลาแบบเผื่อมันทับ
มันจะได้จะได้เปลี่ยนง่ายๆไง
ไอ้นี่ Kurt Angle เปล่าเนี่ย
คอไง
เหี้ยมักง่ายไงอืม
เหี้ยโกเบิร์ก
Kurt Angle นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยพวก
ใช่เหรอ
โอ้โธ่
ไอ้เหี้ยพวก
โอ้โห
มึงทำอะไรอะ
พวกพวกทุ่มเงี้ยมันจะกระโดดขึ้นไปยืน
มันจะโดดขึ้นไง
อืม เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย
ทำไมเขาไม่ชอบล็อกกันวะ
มันหนักไงเวลามันเททิ้งได้เลยไง
มันจริง ๆมันต้อง ม มันต้องใส่นะเว้ย
มันประมาณประมาทแหละ มันต้องใส่ดิ
เฮ้ยอย่าอย่าหักหักไอ้เหี้ยน้ำหนักตัวไม่ได้เล่นเล่นเลยนะเว้ย
อืม
อืมแฮกแฮก
เออ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
ใคร
ไข่
ไข่
ไอ้เหี้ย
ไข
แทน่ไอ้เหี้ยผมจุกแทนไอ้สัส
อ่าแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ล็อกเห็นปะล่ะ
เออ ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เป็นโรคอะไร อ๋อเผื่อ เผื่อพลาดมันจะได้เทเปล่า
มันเอาขึ้นไม่ได้มันมันเอาขึ้นไม่ได้
เหรอ
เผื่อพลาดมันจะได้เทเว้ย
มันเอา
เชื่อกูเปล่า
มันเอาขึ้นไม่ได้มันหนัก
มันหนักเอ้ายี่นี่ก็วิ่งซะเร็วเชียวเอ้า
จริงนะเว้ย เผื่อพลาดจะได้เทไง เพราะมันหนักไง
ไม่ใช่ไงต้องพาดไว้เท
หนักแหละดูดิ มันก็จะเทอย่างงี้ไง
อุ๊ย
พิการพิการ
สั่นสั่นไอ้สัตว์สั่น
ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
ไม่ไหว
ๆ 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 ๆ
เออไม่ไหวต้องเอาพักก่อนพักก่อนเออ
ชิบหายแล้ว
เออ นี่อะเทเห็นเปล่า
เทๆค่อย ๆเทค่อย ๆ เท
เออ ค่อย ๆ เท
เอา ๆ
เทได้ข้างติด อืม อ้าว ตาย กูว่าตาย
หนัก
เฮ้ยๆ มัน มัน มันเทไม่ได้ อันนี้มันเท
เท
อ่ะ
ไม่ได้
ได้ ถ้าเท เท
เฮ้ยนี่นี่ ปึ๊บปั๊บไป
อืม
ลวง
หน้ามืดหน้ามืด
เหี้ย
หน้ามืด
เฮ้ยนี่ทำไมชอบเล่นในบ้านวะ
โอ้เล่นในบ้านไม่ work หรอกนะ
นี่โฮมเวิร์กเอาท์เรียบร้อยไม่มีอะไรรองหลังด้วย
อืม เล่นในบ้านไม่เวิร์กเล่น เล่นในบ้านไม่ work กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ work เหมือนกัน
นี่ใคร Rey Mysterio เหรอ?
อุ้ย
กูชอบดูนะว่าโอลิมปิกไอ้เหี้ยกีฬาเมื่อกี้
โอ้โฮ
กีฬาทำอะไร
เฮ้ย อุ๊ย สลบเลย
ไอ้ที่ที่เป็นห่วง
ไม่ slope
ยังอยู่ยังมีสติอยู่ ที่เป็นสองห่วง
Chandelier เปล่า อืม
อืม
อุ๊ปส์
I need a
ไอ้เหี้ยเหล็ก บาร์แม่งงอเลยมึงดูเลย
chandelier เออ กูว่าบาร์หักเชื่อกูไหม
<laughs> ไม่หักโอ้โห นี่ไง
อุ้ย
เจ็บปวดรุดร้าว
เจ็บ เจ็บ นี่ Chris Evans กูบอกเลยคนนี้
ทำไมพวกมึงชอบเล่นในบ้านกัน
อย่าชูคอขึ้นมาอย่างนั้นคุณ
อืม เรียบร้อย เอาขึ้นไม่ได้ไหม
คือไม่ได้ใช่หมด
เชื่อไหมว่าขึ้นไม่ได้
เชื่อเชื่อตากล้องมึงก็ช่วย
มันหนัก
แล้วมันจะยิ้มทำเหี้ย
เพื่อนสักนิดหนึ่งตากล้อง
มันหนักมันหนักมันเอาขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันไม่ขึ้นแล้วมันหมดแล้วเฮ้ยนี่เบาๆเบาๆปลอดภัย
อะไรห้อยข้างบนอะ
ว่ามันเกี่ยวแน่เลย
หล่นใส่หัวไหม
อืมเนี่ย
อื้อฮือ
อืม น่ะ
เป็นซะอย่างเงี้ย
เออ เหี้ยแม่ง
เออนอนแม่งเลยสัตว์
<chuckles> เหี้ย Cry and Jerk อะ อุ๊ยโอ้โฮ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเกือบตายสัตว์
ไอ้เหี้ย The Mountain เปล่าน่ะ
ไม่ใช
เอาแล้วอืม
่
โอ้โฮ เนี่ย
ออกหน้าต่าง
ส่วนใหญ่แม่งอุบัติเหตุจากบาร์เบลเลยเนี่ย
จริงๆถ้าเล่นคนเดียวควรเล่น machine เนาะ
เออ
มันจีนกันเลยนะ
ไม่จิตกันอะนะ
ใช่
แล้วก็ไม่ควรเล่นหนักขนาดนี้ถ้าเล่นคนเดียว
เออทำไมวะ
ใช่ใช่มันไม่ควรเล่นมันไม่ควรเล่นแบบ
ไอ้เดี๋ยวนะไอ้คนเมื่อกี้วันนี้นี่เออควิกซิลเวอร์
ไอ้เหี้ยควิกซิลเวอร์วะนะเมื่อกี้นะ <laughs>
ไอ้เหมือน
ไม่ใช
ใช
่
มันเห่มือนมึงดูดิ
ไอ้เหี้ยเปโตรแม็กซิมอฟ
เหมือนดูดิ
นี่มันเป็นเจิกอย่างไว้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยแต่ปากจมูก
อุ้ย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 เหี้ยเข้า
ดังดัง
จมูก
ตา
โอ้ยดังดังโอ้
จมูก
อุ้ยเหวอเหวอมันเหวอ
ดัง ดังดังดัง
อย่าหนักหนัก
ไอ้นี่ไม่โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เออทิ้ง
เออเท
ดับ
ออกทิ้งออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งหมดไอ้สัตว์
เหี้ยดับโบเนอร์สัส
นี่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 ผู้ช่วย <laughs> ไม่เยี่ยมันเอียงมันเอียง
เนี่ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ย
นี
เออต้องใส่ตัวล็อกหน่อย
่ท่านี้ดีกว่า เออล็อกไม่อันนี้
เออ ปึ๊บ
ปึ๊บ
ไม่ไม่หนักหรอกไม่หนักหรอก
ปึ๊บ
ไม่หนักก็
ไม่หนักหรอกอย่าเทอย่าเท
ไปเล ย เฮ้ย
อันนี้คืออะไร ยายายาหักหัก ไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
ตูดตูดเกี่ยวตูด <laughs> เกี่ยวกางเกงใน
ขำขำ ขึ้นไม่ได้แล
ขึ้น้ได้ขึ้นเร็ว
วไปแล
เอ้ย้
ว
<laughs> หมดแรง
เย้ยมัน หมดแรง
หมดแรง
ไป
หมดแรง
กูว่าตายได้เลยนะไอ้เหี้ยตายได้
แล้ว
เออถ้ามันอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วน่ะ มันอยู่คนเดียวด้วยไม่ต้องท่าไอ้เหี้ยเออนี่ไงเห็นป่ะเขาเอาไว้เทเห็นป่ะ
อ๋อเนี่ยมันเทได้มันเทได้
หรือว่าเล่นคนเดียวเลยเอาไว้เทป่ะวะ
อุ้ย
ไม่น่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้
ดีกว่านี้ไม่ได้นะเว้ยมันหนักหมดแรงแล้วจะทำไงเนี่ยเห็นป่ะเขาเทเขาไม่ไหวเขาเทไง
เฮ้ยอันนี้ปลอดภัย
โอ้ยเหี้ย
เอาเอา
เอา
โอ้ย
ปะโถ
เป็นอะไรวะต้องเล่นกันหนักๆโอ้ย
โอ้ย ความสมดุลอยู่ที่ไหน
ที่ไหน อ้าวร่วงเลยน่ะ
นู่นดีหนักเฮ้ยนี่
ตกไป หนักหนัก
เอ
advance advance
อ
หนักเออ
หน่อย
เออนี่ advance เล่นเอ้ยอย่ามก
นะเอา
โอ้ยหมก
<laughs>
เหี้ยมันหมกโอ้ยยายา
ดีไม่หล่นทับหัวไอ้สัตว์
เหี้ยดีไม่เข่าพังนะ
อืม
เอา
เนี่ยชอบเล่น
นี่นี่
เฮ้ย
อะไรกันเกิน
อันนี้ไม่
ไอ้
ตัว
หนักหรอกนี่
นี่มันแร็กนี่
นะพวกมึง
โธ่
หว่า
อืม โอ้คิดมาได้ว่าจะทรงตัวบนบาร์เบลเอ้ยดัมเบลน่ะ
เจ็บเจ็บ
บาเบลอะ
<laughs>
<chuckles>
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยตัวแม่งหักได้เลยนะ
เฮ้ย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 
ไอ้นี่ยางรถยนต์เหรอเนี่ย
ใช่อ่า
เฮียขาขาขา
save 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 พังแม่งให้หมดไอ้สัส
เละเทะกูเป็นเจ้าของ
ทำไมมันต้อง
เออคนยกยางชอบคนยกยางกูชอบคนยกยาง
ยิมนี่กูด่าพ่อล่อแม่เลยบอกให้ เขาแข่งเขาแข่งกันมันไม่ไหวคุณ ไม่ไหวอย่าฝืนไอ้สัตว์หัก
หักหักหัก
ไอ้หักไอ้สัตว์
นี่นี่
นี่คนจริง นี่
นี่นี่นี่
โถ
นี่
โชว์
โถ
วางเลยสัตว์นี่
นี่นี่ฟืด
นี่
เอาเอา
ฟืด ชอบชอบ
โอ้ย
นี่
ชอบ
นี่ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าอันนั้นเด็กๆอันนั้นเด็กๆ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้า
<laughs>
ไอ้ที่กระเดือกแตก
ไอ้เหี้ยที่
ไอ้เหี้ยกระเดือกแตก
ที่เกินที่เกินมาแต่แรกจบเลยสัส
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอุตส่าห์โชว์โหดเลย <chuckles>
มึงเล่นต่อเนื่องขนาดนี้กล้ามแขนมึงไม่ไหวเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งดังแอ๊ก มันร้องแอ๊กเลย
นี่กระเดือกแตกไอ้สัตว์